โอ้โหนะครับเหลือสี่ร้อยบาทสุดท้ายครับเพื่อนๆมาดิโอเคครับวายนอนมาแบบนี้สวยๆครับ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท โหมาครับ อีกรอบนะครับมาได้ respin อยู่หนึ่งรอบครับเพื่อนๆ เขาอีกโอ้โหนะครับวายตั้งเข้ามาครับเพื่อนๆโอเคแปะมือกันนิดนึงโอ้โหสวยๆครับดอกนี้เท่าไหร่โอ้โห หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับเพื่อนๆมาอีกครับ โอเคครับสวยๆเลยดอกนี้นะครับผม สามหมื่นสามพันยี่สิบห้า บาทครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ Channel นะครับ BKL Slot นะครับวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผม Fortune นะครับผม Grow นะครับผมแปะนอนแปะตั้งนั่นเองนะครับโอเคนะครับวันนี้มีงบอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเล่นแบบว่าไล่ bet ไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะไล่จาก bet สิบห้านะครับผมขึ้นยาวๆไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับผมด้วยงบ สองพัน บาทนี่แหละนะครับไล่ทีละสามสิบ auto ไป นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับผมไม่อยากพลาดเวลาผมแบบว่าอัปเดตเกมใหม่นะครับลงคลิปใหม่ๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับผมกด subscribe ผมด้วยละกันนะครับโอ้โหสวยๆครับดอกนี้นะครับ big win มานะครับผม นะสองร้อยสามสิบหกบาทครับเพื่อนๆนะครับสวยๆครับสวยๆนะครับสองร้อยแปดบาทครับผม มาไปต่อครับผม ตอนนี้นะฮะมีกำไรแล้วนะฮะสองร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยบาทนะนะครับ นะเดี๋ยวเรากดต่อเลยเพื่อนๆนะครับเปิดเทอร์โบไปด้วยนะฮะ โอเค ฮะ มานะครับผมจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจนถึงแบบว่านะครับจนไม่ไหวอะนะครับ bet แบบว่าสูงๆไปจนแบบไม่ไหวอะอะไรเงี้ย นะครับนะเราก็ไล่ไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับผมที่มองหาเว็บเล่นดีๆนะครับผมเกมแตกง่ายๆนะครับผมแนะนำเว็บนี้เลยนะครับผม ambbet-ufa นะเพื่อนๆนะครับเป็นเว็บตรงนะครับนะปลอดภัยแน่นอนนะครับเรื่องการเงินนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็เล่นมานะครับผมเล่นได้แสนก็ถอนได้แสนเล่นได้ล้านก็ถอนได้ล้านครับเพื่อนๆนะครับเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยแน่นอนนะครับผมนะ นะครับโอเคโอ้ยนะครับผมวายนอนมาสองแถวแบบนี้ครับ สวยๆครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทครับเพื่อนๆอันนี้วายตั้งนะครับไม่ใช่วายนอนนะฮะโอเคสวย หนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทครับผมนะ โอเคตอนนี้นะครับกำไรแล้วนะครับห้าร้อยบาทเพื่อนๆนะ นะครับแต่ว่าผมจะเล่นต่อนะฮะ กดไปครับกดไปนะครับปั้นขึ้นไปนะฮะ นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะบวกได้หรือเปล่าครับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะเดี๋ยวผมจะเพิ่มขึ้นไปที่ bet สี่สิบห้าบาทนะครับเพื่อนๆนะครับเราจะกดบวก bet ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับผมไปอีกสามสิบรอบนะฮะ นะครับถ้าสนใจอยากเล่นนะครับลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับผมฝากถอนระบบอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆสามารถฝากผ่าน TrueMoney Wallet ได้ด้วยนะครับผมโอเคสวยครับผมนั่นแหละครับ big win มานะฮะ เท่าไหร่เท่าไหร่สามร้อยสิบห้าบาทครับเพื่อนๆ อันนี้ไวตั้งมานะฮะ นะเออนะครับถ้าไวนอนเข้ามานี่สวยเลยนะ ไปโอ้โหนะครับไวตั้งมาอีกแถวหนึ่งครับเพื่อนๆนะรอบนี้เก้าสิบบาทครับมา respin อีกหนึ่งรอบครับ อือหือสวยๆครับสวยๆเลย เท่าไหร่เนี่ยสามร้อยหกสิบสามบาทครับเพื่อนๆโอเคตอนนี้กำไร หนึ่งพัน บาทแล้วนะฮะ กดต่อไปครับ auto ยาวๆไปครับผม นะ bet สี่สิบห้าบาทนะครับผมจนกว่าจะหมด auto spin สามสิบรอบไปเลยนะฮะวัดดวงครับวัดดวงวันนี้นะครับผมนะบวกก็เลิกครับผมเสียก็เลิกนะฮะเอาง่ายๆเลยนะครับผมนะเทคนิคง่ายๆในการเล่นสล็อตนะครับโอ้ยนะครับมาอีกแล้วสามร้อยบาทครับเพื่อนๆมาตอนนี้นะครับผมเอากำไรเล่นนะครับผม bet น้อยๆยังเอากำไรเล่นอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าใครที่สนใจอยากลองเล่นดูนะครับลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับมีทุนหนึ่งร้อยบาทก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับหรือว่าใครที่มีทุนไม่ถึงร้อยนะครับมีประมาณยี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรเงี้ยนะผมก็สามารถรับโปรยี่สิบเก้ารับร้อยได้เพื่อนๆนะครับผมฝากหนึ่งร้อยบาทนะครับฝากยี่สิบเก้านะฮะฝากยี่สิบเก้ารับหนึ่งร้อยบาทนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะได้โปร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ฝากหนึ่งร้อยนะฮะรับไปอีกนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับนะใครที่มีทุนเยอะกว่านั้นนะครับผมก็สามารถฝากนะครับผมทุน หนึ่งพัน บาทก็ได้เนาะนะครับฝากทุน หนึ่งพัน นะครับนะได้เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทเป็น สองพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับยิ่งทุนเยอะนะครับผมยิ่งมีโอกาสเยอะนะครับเพื่อนๆโอเคไปไป นั่นแหละสิบห้าบาทไปเป็นอุ้ยมานะครับนะโอ้โหนะครับเข้าดีเข้าดีนะฮะวันนี้ นะครับกด bet ไหนก็เข้าไวตั้งไวนอนครับวันนี้ มาไวตั้งมารอบแรกครับจะมีวายมาอีกหรือเปล่า นะครับไม่มีอะไรนะฮะ นะตอนนี้ยังเอากำไรเล่นอยู่นะครับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆสนใจนะฮะ นะอย่าลืมแล้วกันนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับหรือว่านะครับเพิ่งมาเจอช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับก็ฝากเลยนะฮะกดไลค์นะครับผมช่องนี้ไว้นะครับหรือว่านะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับนะกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาผมมาอัปเดตหรือว่าผมมีการแจกทุนให้อะไรแบบเนี้ยนะครับนะก็ติดตามไว้แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับก็มีแจกกันในคลิปนี้แหละนะครับมีแจกกันในช่องนี้แหละเออพูดผิดนะครับเพื่อนๆมา เออหลงกดผิดนะฮะผมไปกด spacebar นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะเพิ่ม bet ขึ้นไปแล้วกันนะฮะเดี๋ยวกดไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ มันยังไม่หมด auto เลยนะครับผมเดี๋ยวเรากดไปอีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้นะครับเข้าเนื้อแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มเข้าเนื้อแล้วเพื่อนๆนะครับมาเราไป bet ร้อยห้าสิบเลยนะครับไปอีกสามสิบรอบกันเลยทีเดียวมานะครับมา bet ร้อยห้าสิบนะ มาดูว่าจะบวกหรือเปล่าเพื่อนๆ ร้อยห้าสิบบาทไปครับ โอเคสวยนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทมานะฮะ ตอนนี้เหลือทุน หนึ่งพัน บาทแล้วนะฮะ จากทุน สองพัน นะครับ นะจากที่ได้กำไรนะครับผมเราเล่นมาเรื่อยๆนะครับ bet สูงขึ้นมันก็นะครับผ่านตังเราเยอะขึ้นนะครับแต่ว่านะครับถ้ามันเข้ามันก็คุ้มครับเพื่อนๆนะแต่ถ้าไม่เข้ามันก็เจ๊งไปนะครับมาตอนนี้เหลือห้าร้อยบาทแล้วเพื่อนๆโอเคนะครับผม มาช่วยชีวิตไว้นะฮะโอเคนะครับดอกแรกสามร้อยบาทไปนะฮะ มา respin มาเพื่อนๆอือนะครับวายตั้งเท่าอีกแถวหนึ่ง อ่ะสวยๆครับ สองพันเก้าสิบ บาทครับเพื่อนๆอ่ะตอนนี้นะครับผมตีทุนคืนแล้วเรียบร้อยนะครับนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับนอนๆนะครับตอนนี้ตีทุนคืนแล้วนะเอ้านะครับเข้าอีกรอบนึงเอาสวยเลย โอเคหนึ่งร้อยสามสิบบาทไปฮะ respin มานะครับจะได้อะไรหรือเปล่า โอ้โหนะครับรอบนี้ไม่มีอะไรนะฮะ นะครับก็ตามระเบียบไปนะครับตอนนี้ตอนนี้นะครับผมทุน สองพัน มีกำไร หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วนะฮะจากที่เกือบจะหมดแล้วเมื่อกี้นะครับผมสามารถปีตีทุนกลับขึ้นมาได้นะฮะถือว่านะครับดวงยังดีอยู่นะครับผมนะผมเป็นแมวแบบว่าแปดสิบจูแปดสิบชีวิตเพื่อนๆนะครับบอกเลย มานะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่ม bet ขึ้นมาอีกนะ นะครับ โอเคนะครับจบไปแล้ว auto ที่ผมตั้งไว้มาขึ้นไปเลยครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าครับ bet นี้นะครับไปอีกสิบรอบครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับผมจะบวกได้หรือเปล่า โอ้โอเคสวยนะครับวายตั้งมาแบบนี้นะฮะ มารอบแรกไม่มีอะไรครับผม รอบสองมา หกร้อยบาทครับเพื่อนๆไปต่อครับ กดไปครับกดไป นะจะหมดหรือเปล่านะฮะ bet สามร้อยนะฮะทุน สองพันอ่ะ เฮ้ยโอ้โหนะครับเหลือสี่ร้อยบาทสุดท้ายครับเพื่อนๆมาดิโอเคครับวายนอนมาแบบนี้สวยๆครับ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท โอ้มาครับ อีกรอบนะครับมาได้ respin อยู่หนึ่งรอบครับเพื่อนๆ เขาอีกโอ้โหนะครับวายตั้งเข้ามาครับเพื่อนๆโอเคแปะมือกันนิดนึงโอ้โหสวยๆครับดอกนี้เท่าไหร่โอ้โห หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับเพื่อนๆมาอีกครับ โอเคครับสวยๆเลยดอกนี้นะครับผม สามหมื่นสามพันยี่สิบห้า บาทครับผม โอ้โห super mega win ครับเพื่อนๆโอ้ทุน สองพัน จากที่จะไม่รอดนะครับผม นะโอ้โหกลับมาได้ครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้นะฮะมีกำไรแล้วนะครับผมนะทุน สองพัน นะครับตอนนี้ได้กำไรมา สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่ มื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาทแล้วนะครับผมนะถ้าใครที่สนใจอยากลองเล่นเกมแบบว่าแตกง่ายๆนะครับผมในเว็บนี้นะฮะก็แอดไลน์ด้านล่างคลิปนะครับผมเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับขออนุญาตไปถอนเงินก่อนแล้วกันนะนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมฝากไว้ฝากไว้นะครับนะไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย